ใส่บาตรด้วยกันนะคะ มาอนุโมทนาสาธุด้วยกันค่ะ ไปพี่ไก่ไป
นักข่าวนักข่าว ถ้าไข่จ้อประกาศไข่ย่ำมัน
พี่ไก่ใส่ก่อน ลูกพี่ ลูกพี่หลบหน่อย ลูกพี่
อืมอืมแดงหล่นมาแล้วเว้ย
ลูกพี่ ลูกพี่หลบหน่อย พี่ไก่ขยับไปข้างหน้าสิ ถ้าปอปอนเลย
ภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลัง
โน่เข้าด้วยว่ะ
สาธุ
ซอยห่างนิดๆอ่ะไอ้โน่
เฮ้ย อยากเอาปอนไปเอาปอนทางปูนกะ โอ้ย
ไอ้โน่ซอยห่างนิดๆอ่ะ
เข้ากล้องปะเนี่ย เข้ากล้องปะเนี่ย
ไอ้โน่ ซอยห่างนิดๆกันเถอะอยู่ไหนฮะ
เนี่ย ลูกน้อง <laughs> ลูกน้องหลงลุงค่ะ ตัวนี้
ไอ้โน่ซอยห่างนิดๆ
ตัวนี้ลูกพี่ ตัวนี้ลูกพี่ใหญ่ นี่ตาเสกค่ะ เป็นเด็กวัด <laughs> ตาเสกเป็นเด็กวัด เดี๋ยวพระท่านก็จะ เดินกลับหมู่บ้านละค่ะ หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ไม่กว้าง พอท่านเดินมาถึงตรงนี้ก็ รอคนมาซื้อกับข้าวแล้วก็ ใส่บาตร แล้วพระท่านก็กลับ วัดนี้พระไม่เยอะค่ะ อีกองค์หนึ่งก็ไม่สบาย นอนติดเตียงอยู่ ทีมงานของตุลุงนะคะ ทีมงานของหลวงพี่ค่ะ <laughs>
สิบ
นี่อะไรเนี่ยมันกล้าก็ว่าเขาชื่อเลย โอ้ ว่าใครใครนั่นน่ะ เอายาเบาค่ะยา
เอาอยู่เอาอยู่ แต่ยังมิมิถุนา ยังไม่ครบกำหนดค่ะ เนี่ยหลวงลุงก็กลับแล้วค่ะ นี่ตาเสกก็ขับตามกับพระไปส่งที่วัด มีค่ะไปเลยตาเสกไปเลย นี่ค่ะวิถีชีวิตพวกเรา ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ แล้วก็จะบิณฑบาตไปเรื่อยๆ จนถึงวัดค่ะ หมู่บ้านเราหมู่บ้านเล็กๆ ซื้อกับข้าวตรงนี้ โอเคนะคะ พรุ่งนี้ ค่อยมาใส่บาตรด้วยกันใหม่เนาะ อนุโมทนาสาธุกับทุกคน